เวทีเดียวแทบเอาไม่อยู่เพราะโปรเจกต์ภาพยนตร์สยองขวัญร้านของเก่านะคะ รวมนักแสดงเอเชียมากถึง สี่ สัญชาติ ไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และเกาหลีใต้ ซึ่งแต่ละคนมีชื่อเสียงในประเทศตัวเองนะคะ ฝั่งเกาหลีใต้ก่อนเลยนะคะ แพ็กจินยองค่ะ ขออภัยค่ะ แพจินยองนะคะ เรียกเสียงกรี๊ดลั่นโรงหนัง เพราะมีดีกรีไอดอลเคป๊อปวง ซี ไอ เอ็กซ์ และเป็นครั้งแรกกับประสบการณ์การแสดงหนังด้วย ฝั่งอินโดนีเซียค่ะ ส่งนักแสดงระดับ A-list นะคะริโอดีวันโตค่ะ ที่ยกให้โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์หนังอินเตอร์เรื่องแรกในชีวิตของเขาเหมือนกัน ขณะที่สิงคโปร์ค่ะ ได้ซูบิงนะคะ พระเอกดังเจ้าของรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม New York Festival ที วี and Films Award ค่ะ ส่วนทีมนักแสดงไทยกันบ้าง นำโดยน้องมีนพีรวิทย์นะคะ กันเศรษฐพงศ์นิวชยภักดิ์แล้วก็ลูกว่าพิจิกา ที่มองเห็นว่าหนังผีเป็นจุดร่วมความบันเทิง และความเชื่อร่วมกันของคนในเอเชียค่ะ การเปิดตัวในไทยเป็นที่แรกก็เป็นสัญญาณของความร่วมมือระดับภูมิภาค ที่จะทำให้หนังเอเชียเนี่ยกลับมาคึกคักนะคะ ไปฟังเสียงเหล่านักแสดงหน่อยค่ะ
เราประเทศเราเป็นประเทศแรกเลยนะที่ได้ฉายนะครับ ก็อยากให้เป็นแบบเจ้าภาพที่เปิดตัวอลังการเนาะประเทศอื่นๆ ต่อๆไปเขาจะได้ซื้อไปฉายซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายกันเยอะๆครับ แล้วก็ อืมมีนว่า ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็น่าดูไปหมดนะครับ แล้วก็ผีไทยเนาะก็ส่งออกสู่สายตาต่างชาติได้อยู่แล้ว
하면서 어, 또 저 의 또 다른 새로운 모 습 을 본 것 같고요.
แพจินยองบอกว่าหนังสยองขวัญเป็นหนังแนวที่เขาเนี่ยสนใจอยู่แล้วนะคะ
그리고
และโปรเจกต์ครั้งนี้ก็เป็นการร่วมมือระหว่างนักแสดงหลายชาติในเอเชียด้วย
되게 하고 싶 었 던 그런 역할이었 는데 하게 돼서 너무 너무
สำหรับตัวเขาที่ไม่มีประสบการณ์ทางการแสดงมากนัก
되게 부담 감도 많이 들었 지만
ก็ต้องทำการบ้านหนักอยู่เหมือนกันอย่างการดูหนังสยองขวัญของผู้กำกับชาวเอเชีย
어, 제가 정 말 하고 싶 었고 이뤄내고 싶었 던 그런 역 할이었기 때문 에 재 밌기도
ศึกษา acting แล้วก็รูปแบบของหนังสยองขวัญด้วยนะคะ
했 어 서 되게 좋은 경험이 있었던 것 같습니다.
I hope that uh, these collaborations will be uh, soon be shown in Singapore,
ส่วนซูบิงคนนี้ค่ะ
and definitely there's more collaborations between us.
ฐานะนักแสดงจากสิงคโปร์นะคะ หวังว่าคนในประเทศจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกัน เพราะเป็นผลงานที่เกิดจากความร่วมมือของนักแสดงถึง สี่ ประเทศค่ะ และยังอยากเห็นโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ที่เป็นการร่วมงานในระดับภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะ
Media แล้วก็ต้องขอบคุณเลยดูดีนะคะที่
โปรเจกต์หนังรวมนักแสดงสี่สัญญาสี่สัญชาติครั้งนี้นะคะ เป็นการร่วมทุนระหว่างไทยกับสิงคโปร์และผู้กำกับโดยผู้กำกับหนังชาวไทย ที่อยากนำเสนอหนังผีไทยไปสู่ผู้ชมกลุ่มใหม่ๆค่ะ และศึกษาการตลาดแล้วว่าแต่ละประเทศที่ดึงตัวนักแสดงมาร่วมงาน มีจุดแข็งเรื่องวัฒนธรรมการดูหนังในโรงภาพยนตร์อยู่นะคะ ไปฟังความเห็นผู้กำกับกันดีกว่าค่ะ
ตลาดอินโดเราเคยคุยกับเขาตลาดอินโดจริง ๆ แล้วถือว่า ถือว่าโหดโหดในแง่ที่ว่าอันนี้อันนี้แบบเราลึกๆหน่อยนะ ก็คือว่า โรงหนังอ่ะจะเก็บเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเมืองไทย แต่ถึงแม้จะเก็บเยอะกว่าเมืองไทยอ่ะตลาดหนังอินโดก็รอด เพราะคนดูหนังอินโดเยอะมาก ฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยกลไกตรงนี้มันเลยมันเลยเป็นช่องทางหนึ่งที่แบบเออถ้าเกิดสมมติเราสามารถที่จะเปิดตลาดตรงนี้ได้มันก็อาจจะสามารถทำให้คนอินโดหันมาดูหนังไทยหรือว่าแบบมีการเอาศิลปินอินโดมาเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบภาษาซึ่งเราก็มีทั้งซับไตเติลหรือเราจะทำภาคก็ได้แล้วแต่ที่จะเอาไปไปใช้ในวิธีนั้นแต่ว่าสามารถไปที่ตลาดของอินโดได้อะไรเงี้ย
หลังการฉายที่ไทยความหวังต่อไปคือการที่ภาพยนตร์จะถูกซื้อไปฉายในประเทศอินโดนีเซีย สิงคโปร์และเกาหลีใต้นะคะ โดยเฉพาะในสิงคโปร์ค่ะ ที่มีเรื่องราวผูกพันกับผู้สร้างมากกว่าในฐานะผู้ร่วมทุน เนื่องจากหนึ่งในนักแสดงชาวสิงคโปร์อลอยเซียแปงเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางการทหารนะคะ หลังจากถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จไม่กี่วัน และกลายเป็นผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายในชีวิตของเขาด้วยค่ะ